โอเคครับ สวัสดี Channel Dark Indie ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับการแจ้งเตือน แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปอัปเดตนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ ถอนเงินของ พอร์ตหุ้นของโบรกเกอร์กสิกรนะครับ ว่าจะมีขั้นตอนในการทำรายการยังไงบ้างครับ วิธีการถอนที่ง่ายที่สุดก็คือ ถอนเงินจากพอร์ตหุ้นผ่านแอปพลิเคชัน K-Cyber Trade นะครับ เป็นแอปพลิเคชันในการซื้อขายหุ้นของ ธนาคารกสิกรนะครับ แอป K-Cyber Trade นะครับ โดยเมื่อเราเข้าล็อกอิน เหมือนกับบัญชีในสตรีมมิ่งปุ๊บ เราก็มาที่ My Menu นะครับ ตรงข้างล่างขวาสุด My Menu นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ KS Menu นะครับ แล้วมันก็จะเขียนว่า Deposit Withdraw Transfer หรือว่า ฝากถอนเงินนะครับ ก็กดเข้าไป นี่มีคนถามว่าถ้าจะถอนเงินของกสิกรยังไงนะครับ ก็กดถอนเงินตรงนี้นะครับ ฟึบ วิธีขั้นตอนถอนเงินก็ให้เราใส่รหัสพินไปตรงนี้นะครับ รหัสพิน 6 หลักที่ เป็นรหัสยืนยันคำสั่งซื้อขายนะครับ โดยมีขั้นต่ำในการถอน ใน แอป K-Cyber Trade นี้ก็คือ 5,000 บาทนะครับ เห็นไหม ข้อ 1.2 ที่เขียนว่า จำนวนเงินขั้นต่ำที่สามารถขอถอนได้คือ 5,000 บาทนะครับ เงื่อนไขการรับเงิน ก็คือถ้าเราถอนก่อน เที่ยง เราจะได้รับเงินในวันทำการวันถัดไปนะครับ ก็คือ T+1 ถ้าถอนเงินหลังเที่ยง เราจะได้รับเงิน 2 วันทำการถัดไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือ สมมติเราถอนเงินวันก่อนเที่ยงวันจันทร์ เราก็จะได้รับเงิน เข้าบัญชีในวันอังคารนะครับ ถ้าเราถอนเงินหลังเที่ยงวันจันทร์ เราก็จะได้รับเงินเข้าบัญชีธนาคาร ในวันพุธครับ ถ้าเราไม่ได้รับเงินภายใน3วันทำการหลังยืนยันคำถอนเงิน กรุณาติดต่อผู้จัดการเงินทุนนะครับ อันนี้ก็ ส่วนใหญ่ เวลาผมถอนก็ได้หมดนะครับ แต่ว่า พอร์ตของกสิกรผมจะไว้ดู พวกฟังก์ชันต่างๆนะครับ พวกกราฟอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่า ของพอร์ตกสิกร เขามีฟังก์ชันการใช้งานที่เยอะนะครับ แต่ว่าพอร์ตหลักของผมจะอยู่ใน SCB นะ เรามาดูที่ตลาดวันนี้กันบ้าง ตลาดวันนี้นะครับบวกที่ 15 จุดนะครับ ของวันที่ 26 มีนานะครับ ก็ถือว่าบวกเบาๆนะครับ ราคาหุ้นก็เริ่มขึ้นมากันแล้วนะครับ หลังจากที่ช่วงเร็วๆนี้ที่ผ่านมาหลุดไป 1,000 จุดนะครับ หลุดต่ำกว่า 1,000 จุด แล้วก็ หลายคนจะสงสัยว่าเรา รู้ถอนเงินขั้นต่ำถอนเงินแล้ว เวลาฝากเงินก็มาดูที่ e-payment ODD ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลย เห็นไหมจำนวนเงินขั้นต่ำที่สามารถฝากเข้าพอร์ตได้คือ 100 บาทครับ ขั้นต่ำในการฝากเงินเข้าพอร์ตคือ 100 บาท แล้วก็ ถอนเงินขั้นต่ำ ในพอร์ตคือ 5,000 บาทนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะเกี่ยวกับ การลงทุนในตลาดหุ้นด้วยนะครับ บ๊ายบาย